เดินทางปลอดภัยนะครับคุณคู่มั่น
แล้วก็ยังมีข้อสุดท้ายที่จะทำให้คุณเหมือนอโปตัวจริง
ฮะ นี่ยังไม่หมดอีกเหรอ
ข้อสุดท้ายสำคัญมากนะ เพราะอโปตัวจริง ต้องคลั่งรักผมมาก
คุณหลงตัวเองไปปะเนี่ย
คุณมาส่งว่าที่คู่มั่นกลับบ้าน คุณต้องทำยังไง
บ๊ายบายครับ
มันต้องมากกว่านั้นไหม คุณคู่มั่น
กราบสวัสดีนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับคุณคู่มั่น ยุงเหรอ โอ๊ย อะไรของคุณเนี่ย
เอ้า งั้น พรุ่งนี้ ผมจะพาคุณไปศึกษาของจริง
ศึกษา
แล้วก็เตรียมตัวไว้ให้ดีล่ะ เข้าใจไหม?